ดูครับแต่ละตัว ตัวนี้สีเขียวนะครับ สวยไหมครับ ไม้เท้ายังอยู่ข้างเดียวนะครับ การเพาะไรแดงนี่ขึ้นอยู่กับน้ำเขียวที่เราเพาะนะครับ และก็ขึ้นอยู่กับตัวไรด้วยนะครับ ที่เราปล่อยมากน้อยนะครับ ร้านนี้ดีมากนะครับ รอดเยอะครับทำเหมือนกันหมดนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้สีแบบนี้นะครับ ก็จะออกสีเขียวอ่อนๆนะครับ น้ำเขียววันที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใส่ดูนะครับ ว่าน้ำเขียวสามวันสามารถเพาะไรแดงได้ไหมนะครับ ได้เป็นช้อนเลยนะครับ วิธีผสมแบบนั้นกับแบบนี้นะครับ ผมว่าแบบนี้ติดเยอะกว่านะครับ เห็นไหมครับ น้ำฝนได้ใช้ก่อนจริง ๆ ครับ เขียวเข้มเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำประปานะครับ สีจะต่างกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ คลิปนี้เปลี่ยนแนวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงวิธีการเพาะปลากัดนะครับ การเลี้ยงไรแดงนะครับ แล้วก็การทำน้ำเขียวนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ถึงวิธีการเพาะลูกปลากัดนะครับ เพาะยังไงครับ เพาะที่กว้างที่แคบ แบบไหนได้ลูกเยอะกว่ากันครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงไรแดงนะครับ ถ้าเราซื้อมาเนี่ย ถ้าเรายังไม่มีน้ำเขียวนะครับ เราจะทำยังไงให้ไรแดงอยู่ได้นานๆพวกนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปนี้แล้วก็วิธีการทำน้ำเขียวนะครับทำยังไงนะครับ ขั้นตอนการทำทำแบบไหน น้ำเขียวจึงจะได้เยอะเลยเอาไปเพาะไรแดงได้จำนวนตัวเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่เพาะเก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพาะขายเพาะได้จำนวนตัวลูกเยอะๆนะครับกดผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านไหนอยากมาแลกเปลี่ยนความรู้ก็รับชมดูได้ครับ คลิปนี้เป็นคลิปทดลองนะครับ ผมอยากจะมาทดลองให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันก่อนนะครับ ดูพ่อปลาผมแต่ละตัวครับ อันนี้เป็นลูกเชื้อนะครับเจ็ดห้านะครับ ชนะมาแล้วนะครับ สวยไหมครับ อ่า อย่างสวยนะครับ แล้วก็อันนี้ดูครับ โอ้โห ดูครับแต่ละตัว อันนี้เป็นหม้อมาเลนะครับ สวยไหมครับ ชนะหมดแล้วนะครับ ผมเอามาทำพ่อปลานะครับ อย่างสวยครับ ดูสีครับ อืม สวยมากครับ แต่ละตัว อ่ะดูนะครับ ตัวนี้สีเขียวนะครับ สวยไหมครับ อันนี้ก็เป็นมาเลนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ดูตัวนี้นะครับ สวยไหมครับ ไม้เท้ายังอยู่ข้างเดียวนะครับ อย่างสวยครับ ชนะหมดแล้วนะครับ ทุกตัวนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของพ่อปลาผมนะครับ และก็สองตัวนี้จะเป็นลูกนอกนะครับนี่ครับ ดูกัดฟองครับ ผมจะขังไว้ในที่กว้างนะครับ แล้วก็ตัวเมียผมก็จะปล่อยไว้ในนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับหนู ตัวเมียนี่เป็นแปดริ้วนะครับ สองตัวนะครับ แต่ก็ที่เหลือก็เป็นมาเลครับ ชนะหมดแล้วนะครับ พวกนี้เป็นพ่อปลานะครับ อันนี้ผมเคียงไว้ตัวผู้ตัวเมียนะครับยี่สิบวันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงบ่อนะครับ ตัวนี้ให้ไข่มันแก่ก่อนนะครับ ดูตัวเมียครับ แต่ละตัวนี่ไข่แก่มาก ดูครับ ดูไข่แต่ละตัวครับ แบบนี้จะได้ลูกที่ออกมาสวยนะครับ แล้วก็เชื้อจะติดแน่นมากครับ อันนี้ลูกจะออกมาสวยนะครับ แล้วก็เชื้อจะเต็มนะครับ ดูครับ สวยไหมครับ ใครที่ว่าสายปลากัดรอได้เลยนะครับเจ็ดเดือนนะครับ ถ้ากัดดีนี่คือแน่นอนครับ อันนี้ลูกนอกครับลูกนอก สวยไหมครับ ดูดันมากครับตัวนี้ ดูเกล็ดครับ ดูผิวครับ ดูผิวครับ ตัวนี้นี่คือสุดยอดที่สุดแล้วครับ ถ้าผสมออกมาเด็ดนี่คือชัดเจนครับ ผมมาเก็บสาหร่ายนะครับ มาเก็บตะไคร่น้ำนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในอ่างปลานะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ขั้นตอนแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ จอกน้ำนี่ผมจะใส่ลงไปประมาณสองต้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ผมจะทำที่ปิดไว้ลักษณะนี้นะครับ ผมจะปิดไว้เกินครึ่งนะครับ เวลาพ่อปลาเลี้ยงลูกจะได้ไม่รบกวนนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ สวยไหมครับ สายกัดนะครับ ดูครับ เอาตัวพ่อลงไปก่อนนะครับ ในกะละมังนะครับ ปล่อยลงไปเลยครับ พอปล่อยตัวพ่อลงไปแล้วนะครับ ในกะละมังนะครับ เอาตัวเมียใส่ลงไปนะครับ ใส่ทั้งขวดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วางไว้นะครับ วางไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวผมจะมาปล่อยตัวเมียออกนะครับ ให้ผสมกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวผู้จะมาเวียนครับนี่ ทำเหมือนกันหมดนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้จะทำให้ปลาคุ้นกันนะครับ สนิทกันนะครับ แล้วก็เวลารัดลูกออกมาจะได้จำนวนตัวเยอะนะครับ สายกัดนะครับ ทั้งสวยแล้วก็กัดดีนะครับ เดี๋ยวเราติดตามผลงานได้เลยนะครับ โอ้โห แต่ละตัวนะครับ คัดมาอย่างพรีเมียมครับ อย่างสวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้แล้วก็ดุดันมากครับ เป็นลูกนอกนะครับ สวยมากครับ ฟางข้าวนี้เดี๋ยวผมจะเพาะไรแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพาะกันนะครับ ผมสั่งไรแดงมาแต่ว่าน้ำเขียวยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ผลไหมนะครับ วิธีนี้นะครับ ฟางข้าวทั่วไปนี่แหละครับ ผมไปเก็บมาเมื่อตะกี้ กะละมังนี้เอาไว้เพาะน้ำเขียวนะครับ ผมสั่งหัวเชื้อน้ำเขียวมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำน้ำเขียวไว้ดูนะครับ เอาไว้เลี้ยงไรแดงนะครับ เอาไว้ให้ลูกปลากินนะครับ ผมจะเอาฟางข้าวไปล้างน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าดินในแต่ละที่จะไม่เหมือนกันครับ บางพื้นที่อาจจะมีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียก็ได้ครับ ผมก็เลยล้างก่อนหนึ่งน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ในกะละมังนะครับ นี่ครับ ผมจะใส่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ จมลงไปเลยครับขยายนะครับ ใส่แล้วขยายอย่าให้มันเป็นก้อนนะครับใส่ในปริมาณที่ไม่เยอะมากนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ขยายนะครับอันนี้เป็นวิธีการทดลองของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับถ้าผมได้ไรแดงมานะครับแล้วผมจะมาใส่ในนี้ครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าการแตกตัวของไรแดงจะเยอะแค่ไหนนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับสี่โมงเย็นแล้วนะครับได้เวลาปล่อยตัวเมียแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะปล่อยตัวเมียนะครับผมจะให้ตัวผู้ทานให้อิ่มก่อนนะครับตัวเมียด้วยนะครับ เหมือนกันครับ ทานให้อิ่มแล้วก็เว้นไปประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ แล้วจึงมาปล่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าผมจะมายกดูนะครับว่าตัวเมียไข่เยอะไหม นะครับตัวผู้เริ่มกัดฟองแล้วนะครับเห็นไหม จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังจากที่ว่าปล่อยตัวเมียเสร็จแล้วนะครับผมจะปิดฝาไว้ลักษณะนี้นะครับ ปิดไว้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ผมจะไม่รบกวนเขานะครับพรุ่งนี้เช้าผมจะมาดูอีกรอบนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้ไข่เยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับผมสั่งไรแดงมาสี่ถุงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเพาะพันธุ์ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเยอะแค่ไหนร้านนี้ดีมากครับ เห็นไหมครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยในกะละมังที่ผมเตรียมไว้นะครับ สี่ถุงนะครับทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมจะใส่อาหารลูกไก่ลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือฟางข้าวที่ผมเตรียมไว้สองวันนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้เยอะไหม เทลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าจะแตกตัวเยอะไหมนะครับ เต็มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองทำน้ำเขียวนะครับ อันนี้ก็คือน้ำเขียวที่ผมสั่งมานะครับสองขวดนะครับ แต่ว่าตัวอามิอามินี้นะครับ เล็กมากครับผมนึกว่าไซส์ขนาดนี้นะครับตอนแรกผมนึกว่าไซส์ขนาดขวดน้ำเนี่ยครับ ดูครับสักครึ่งของขวดน้ำไม่ได้ครับอันนี้น่าจะเป็นปุ๋ยธรรมดานะครับอันนี้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับมีรำนะครับแล้วก็อาหารลูกไก่นะเดี๋ยวผมจะใส่สามกะละมังนะครับผมจะตวงให้เท่าๆกันนะครับสามกะละมังนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำจะเขียวเยอะไหมนะครับผมไปเอารำมาเพิ่มนะครับอาหารลูกไก่ด้วยครับเดี๋ยวผมจะกะเอานะครับสามกะละมังนะครับ ใส่เท่าๆกันครับเขย่าขวดก่อนนะครับ ใส่ไปสักเกือบเกือบหมดนะครับ ขวดนู้นก็เดี๋ยวจะใส่ประมาณนี้แหละครับเท่าๆกัน แล้วก็รำนะครับ รำนี่ใส่ไปหนึ่งห่อเลยครับ หนึ่งห่อที่เขาให้มานี่ใส่ให้หมดเลย อันนี้ด้วยครับอาหารลูกไก่นะครับ หนึ่งห่อนี่ใส่ให้หมดเลยของมีเยอะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าน้ำเขียวกี่วันจึงจะเขียวนะ แล้วก็ปุ๋ยนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งนะครับแบ่งให้ได้สามกะละมังนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ เกือบเกือบ อันนี้ปุ๋ยปุ๋ยเคมีไหมครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งช้อนนะครับ เกือบเกือบ เพราะว่ามันสามกะละมังไงครับ ได้ครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตัวอามิอามินะครับ เขย่าก่อนนะครับ เข้มข้นไหมครับ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าเข้มข้นไหม ก็ใช้ได้อยู่ครับ ใส่ไปสัก สักสองช้อนแล้วกันนะครับ มันจะได้พอดีนะ เดี๋ยวถ้าหมดค่อยสั่งแล้วกันครับ คนหน่อยครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้เขียวแล้วครับ <laughs> นะครับ สีก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ออกสีเทาๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ทั้งสามกะละมังเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขียวไวแค่ไหนนะครับ กี่วันจึงจะเขียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สีก็จะออกสีเขียวอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเขียวไวแค่ไหนนะครับ วิธีนี้ก็แตกตัวดีนะครับ ดูครับ เยอะนะครับ โอ้โหครับ เต็มเลยนะครับ ดูครับ วิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เยอะกว่าวันที่ซื้อมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตักแอบไปให้พ่อปลานะครับ แอบนะครับ ต้องแอบนะครับ ดูครับ อย่าให้มีเสียงดังนะครับ แอบให้กินเหยื่อครับ จะได้ไม่กินลูกปลานะครับ อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไข่เยอะแค่ไหนนะครับ ตัวฟองที่ว่าพ่อปลากัดทำไว้จะใหญ่ไหม แล้วก็จะได้ตัวจริงไหมนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ผมจะเอาตัวเมียออกก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทดลองนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าวิธีการทำครั้งแรก ที่ว่าผมเอาตัวจอกและก็ตัวตะไคร่น้ำใส่ไม่ได้ผลครับ เพราะว่าตัวผู้จะหาตัวเมียไม่เจอครับ แล้วก็จะทำให้รัดยากครับ แล้วก็จะทำให้ไม่ได้ลูกไม่ได้ฟองนะครับ อ่าผมลองเมื่อวานหนึ่งวันกับหนึ่งคืนไม่ได้นะครับ ผมเลยเอาออกแล้วก็ใช้วิธีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมใช้วิธีไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูไข่ปลาก่อนนะครับ ดูอันนี้นะครับ ผมจะใส่เป็นใบหูกวางนะครับ แต่ก็ด้านล่างให้โล่งเลยนะครับ แบบนี้ตัวผู้จะหาตัวเมียเจอนะครับ แล้วก็จะได้ไข่เยอะแบบนี้นะ นี่ครับ เหมือนที่เห็น อันนี้บ่อแรกนะครับ บ่อที่สองนี้จะนะครับ จะอยู่ใต้ใบเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้บ่อที่สามนะครับ ก็ได้เยอะนะครับ อันนี้บ่อที่สี่นะครับ ดูครับ ไข่เต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นบ่อที่ห้านะครับ อันนี้ก็เป็นไข่นะครับ แล้วก็บ่อที่หกครับ บ่อที่หกนี้จะกัดสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเมียออกเลยนะครับ พอจับตัวเมียขึ้นนะครับ ผมก็จะใส่จอกลงไปนะครับ เนี่ยครับก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมก็จะไม่มายุ่งกับพ่อปลาเลยนะครับ อาทิตย์หนึ่ง แต่ผมก็จะแอบให้เหยื่อนะครับ ให้ไรแดงนะครับ อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ลูกเยอะได้ลูกน้อยแค่ไหนนะครับ สวยมากนะครับดู อันนี้ตัวเมียนะครับ ไม่ใช่ตัวผู้นะครับ ดูครับ ตัวเมียยังขนาดนี้ครับ คิดดูครับ ว่าลูกจะออกมาดีแค่ไหนครับ สุดยอดอยู่แล้วครับ วันที่สองนะครับ ดูครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตักตะกอนนี้ออกนะครับ นะครับ ตะกอนพวกนี้ครับ ก็จะตักออกเลยนะครับ อ่า วันที่สองนะครับ เห็นไหมครับนี่ เริ่มเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะทันตัวอะไรไหมนะครับ ตัวอะไรจะอยู่ได้กี่วันนะครับ เดี๋ยวผมจะช้อนเศษพวกนี้ออกให้หมดนะครับ โอ้เริ่มเขียวแล้วครับ ต้องเปลี่ยนกระชอนนะครับ ใช้เป็นกระชอนตาข่ายเบอร์เล็กนะครับ แบบนี้แน่นอนครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับ ดูครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันกลางเขียวสุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ใส่รำกับอาหารลูกไก่เยอะกว่า ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เหมือนอันนี้ครับ อันนี้แน่นอนครับ ผมทดลองนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูไรแดงวันที่สองกันนะครับ อันนี้ผมตักแป๊ะปลากัดตัวพ่อรอบหนึ่งแล้วนะครับ เยอะอยู่นะครับ แตกตัวดีนะครับ วิธีนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ดูครับโอ้เต็มเลยครับ แสดงว่าใช้ได้ครับวิธีนี้ น้ำเขียวใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไรแดงนี้จะอยู่ได้กี่วันนะครับ ผมอยากจะมาทดลองให้ดูนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงปลากัดนะครับ ว่าวิธีนี้ได้ไม่ได้ครับ ทดลองดูนะครับ ได้นะครับ แล้วก็ได้พอสมควรนะครับ วันที่สามนะครับ เขียวมากครับดูครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ ฝั่งนี้ก็จะเขียวออกอ่อนๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เขียวเหมือนกันนะครับ อันกลางเขียวสุดนะครับ เมื่อผมอยากรู้นะครับ ว่าน้ำเขียวสามวันสามารถเพาะไรแดงได้ไหมนะครับ ผมเลยตักมาหนึ่งแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไรแดงลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับ เนี่ยครับ ที่เห็นเป็นตัวตัวอยู่นะครับ เนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยตัวน่าจะได้ครับ เยอะอยู่นะครับ ช้อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใส่ดูนะครับ ว่าน้ำเขียวสามวันสามารถเพาะไรแดงได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาชมกันนะครับ เขียวปีเลยครับวันที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเอาไปหมักไรแดงดูนะครับ สักสองถังน้ำนะครับลองดูนะครับสี่วันนะครับ ว่าแตกตัวดีไหมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับไรแดงวันแรกนะครับก็แตกตัวใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นพรุ่งนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองปล่อยไรแดงอย่างละหนึ่งช้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสี่วันน้ำเขียวจะแตกตัวเยอะไหมนะครับ มาลุ้นกันนะครับ อันนี้คือไรแดงที่ผมซื้อมาวันนั้นนะครับสี่วันแล้วนะครับดูครับ วิธีนี้ก็แตกตัวดีนะครับใส่ฟางข้าวนะครับแล้วก็หาลูกไก่นะครับ อันนี้ผมตักให้พ่อปลาแล้วนะครับ ผมตักให้พ่อปลาตัวละช้อนตัวละช้อนนะครับหกตัวนะครับทั้งหมดนะ แต่ละรอบแต่ละรอบครับ ดูครับ หืมแตกตัวดีนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับแต่ผมจะเลือกเอาลูกน้ำออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะแตกตัวเยอะไหมนะครับ น้ำเขียววันที่ห้านะครับ เขียวมากเลยนะครับดู อันนี้ผมตักใช้แล้วนะครับของวันที่สี่นะครับ ไม่ถึงครึ่งกะละมังนะครับเกือบเกือบเดี๋ยวผมให้ดูสีน้ำนะครับจัดว่าเขียวเลยนะครับดูครับใช้ได้แล้วนะครับ ของวันที่สี่ตัวอะไรที่ผมหมักกับน้ำนี้ไว้ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแตกตัวเยอะแค่ไหนนะครับ คลิปเดียวจบเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน เขียวมากครับ น้ำเขียววันที่หกนะครับทั้งสามกะละมังนะครับใช้ได้แล้วนะครับไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ หกวันนะครับ เขียวขนาดนี้ครับ อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ดูครับก็ได้อยู่นะครับ น้ำสีเริ่มซีดแล้วนะครับ แต่ว่าตกตะกอนเยอะนะครับด้านล่างเหมือนกับว่ามัน มันลอกคราบไหมครับ หรือว่าเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมมาทดลองให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ เกือบครบอาทิตย์แล้วนะครับออกหมดแล้วนะครับเป็นตัวหมดแล้วนะเดี๋ยวผมค่อยให้ดูหลังจากที่ผมเอาพ่อปลาออกแล้วนะครับแต่ว่ามีอยู่คลอกหนึ่งนะครับ ไม่ยอมให้รัดครับตัวเมียหกวันแล้วครับคิดดูฝั่งนี้เป็นตัวหมดแล้วครับคิดดู <laughs> น่าจะดีมากนะครับผมดูแล้ว แต่ตัวผู้ก็ สุดยอดครับผมคัดมาแบบชนะมาแล้วด้วยนะครับแต่ตัวเมียนี่ก็สุดยอดครับเชื่อผมหกวันนะครับคิดดูยังไม่ยอมครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไข่แล้วครับ ดีใจมากครับ ไข่แล้วนะครับรัดแล้วนะครับหกวันครับย่างเข้าวันที่เจ็ดคิดดูผมทำทุกวิธีนะครับทั้งเอาตัวผู้ใส่ไปอีกตัวหนึ่งทั้งใส่ต้นไม้สีเขียว ไม่ครับนะครับถ้าปล่อยไว้ธรรมชาติแบบเนี้ยแล้วก็แอบคืออย่ามาสนใจเลยนะครับ แบบนี้แน่นอนครับ ผมว่าลูกออกมาน่าจะดีมากนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ว่าจะดีแค่ไหนนะครับพ่อมาเลยแม่แปดริ้วอันนี้ก็คือน้ำเขียวเจ็ดวันที่ผมหมักไว้นะครับ ผมเริ่มทดลองผสมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะใส่ไว้สี่กะละมังนะครับ ใบเล็กหนึ่งใบนะครับ แล้วก็สามใบใหญ่นะครับ ถ้าถามว่าการแตกตัวจะเยอะไหม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวไรแดงนี่จะแตกตัวเยอะแตกตัวน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใส่ด้วยนะครับ ถ้าเราใส่ไม่เยอะก็แตกตัวไม่เยอะครับ อันนี้ผมมาทดลองให้ดูนะครับ วันนี้ไรแดงแตกตัวดีมากนะครับ ดูครับ เยอะมากครับ เห็นไหมครับ ข้างๆนี้ด้วยนะครับ เต็มเลยนะครับ ไรแดงเริ่มแตกตัวดีนะครับ เยอะนะครับ อันนี้ผมตักให้พ่อปลาไปรอบนึงนะครับ ตอนเช้า โอ้เยอะเลยนะครับ ดูครับ เต็มเลยนะครับ เยอะมากครับ ดูข้างๆอะครับ โอ้เต็มเลยนะครับ อันนี้คือลูกไรแดงที่ผมซื้อมาครั้งแรกนะครับ แต่ก็เอามาเพาะพันธุ์นะครับ วิธีการผสมน้ำนะครับ ผมผสมน้ำเขียวสองส่วนนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งส่วนนะครับ ติดดีมากครับ แล้วก็ขยายพันธุ์เร็วมาก ถ้าน้ำอย่างละครึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าผมว่าแบบนี้แน่นอนกว่า ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เยอะมากครับ ได้เป็นช้อนเลยนะครับ ดูครับ เยอะมากนะครับ ผมจะให้พ่อปลากัดกินนะครับ กับลูกนะครับ ให้ตั้งแต่ตอนเกิดนะครับ ให้ทุกวันนะครับวันละช้อนนะครับ เนี่ยครับ ผมจะให้ประมาณนี้ครับ แล้วเวลาผมให้ผมให้แบบนี้นะครับ ผมจะกระจายนะครับ ตามมุมนะครับ ผมให้ทุกวันนะครับ ประมาณนี้ครับ มากน้อยแล้วแต่กะเอานะครับ วิธีผสมแบบนั้นกับแบบนี้นะครับ ผมว่าแบบนี้ติดเยอะกว่านะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ดูไรแดงแตกตัวครับ โอ้โห เยอะมากนะครับดู อย่าลืมเอาไปผสมกันดูนะครับ สัดส่วนน้ำเขียวสองส่วนแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งส่วนนะครับ แบบนี้ผมว่า แน่นอนนะครับ ดู จากที่ผมทดลองนะครับ อันนี้เป็นวิธีทดลองของผมนะ ลองเอาไปใช้กันดูสำหรับมือใหม่นะครับ เยอะมากนะครับ วิธีนี้ครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เต็มเลยนะครับ ดูครับ โห ซื้อมาครั้งเดียวนะครับ พอได้เยอะขนาดนี้ครับ คิดดู แตกตัวดีมากครับวิธีนี้ อันนี้ก็เป็นอีกกะละมังหนึ่งนะครับ คืนแรกนะครับ ดูครับ แตกตัวดีมากนะครับ ผมสั่งอามิอามิมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ สิบห้า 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 นะครับ อามิอามินี่สามขวดนะครับ เข้มข้นมากนะครับ ดู ร้านนี้นี่ผมว่าเข้มข้นนะ ดูครับ ดูจากสี ตัวนี้สามขวดนี้ร้อยสองบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ประมาณร้อยนึงนะครับ สองถุงนี้นะ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณสองร้อยครับ ผมว่าใช้ได้ประมาณสักสามเดือนก็น่าจะได้นะครับ สามถึงสี่เดือนนั่นแหละครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทดลองนะครับ และก็ตั้งใจเลี้ยงปลากัดด้วยครับ เอาไว้ทำน้ำเขียวนะครับ นี่ขนาดตัวเมียยังขนาดนี้ครับ ถ้าตัวผู้จะขนาดไหนครับ คิดดูแล้วกัน สุดยอดมากครับ ตัวฝั่งฝานี่เป็นลูกนอกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกร้อยครับ เด็ดทั้งคู่ครับ สุดยอดจริงๆครับ คอยติดตามผลงานนะครับ การเพาะไรแดงนี่ขึ้นอยู่กับน้ำเขียวที่เราเพาะนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวไรด้วยนะครับ ที่เราปล่อยมากน้อยนะครับ ถ้าเราปล่อยประมาณสักช้อนหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย โห อันนี้ผมว่าไม่ต่ำจากห้าช้อนนะครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ แค่คืนเดียวนะครับ อันนี้ แล้วก็ตัวไรแดงนะครับ เห็นไหมที่ผมซื้อมาใหม่ๆนะครับ นิดเดียวนะครับ อันนี้เยอะมากนะครับ เห็นไหม ใช้ไปตัวฟางข้าวนะครับหรือว่าใบตองนะครับ แช่ไว้ให้เขาอยู่นะครับ ก็อยู่ได้หลายวันนะครับ ลูกปลาผมได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มน้ำลงไปในนี้นะครับ เกือบเกือบเต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ พอผมใส่น้ำได้ตามขนาดที่ผมต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ เกลือนี่อย่างดีเลยนะครับ เกลือทะเลนะครับ เกลือเม็ดนะ ผมจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจับพ่อปลาขึ้นแล้วนะครับ สิบสองวันแล้วนะครับที่ผมไว้ ผมว่าจำนวนลูกปลาเหลือน้อยลงนะครับ จากที่ผมสังเกตนะครับ ไม่รู้ว่าหลายๆท่านเหมือนกันไหมนะครับ เนี่ย ปกติลูกปลานี่เยอะมากนะครับ ดู ปกตินี้ ผมว่าเป็นร้อยอะครับ หรือว่ามันอยู่ด้านล่างครับ <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วผมมองไม่เห็นนะ แต่ผมว่ามันเหลือน้อยลงครับ ที่ว่าผมเอาไฟส่องดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพ่อปลาขึ้นนะครับ สิบสองวันนะครับ เสียดายแม่ปลานะครับ แม่ปลาหลายตัวครับ แล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับ ห้าร้อย แปดร้อย เป็นพันก็มีนะครับ แต่ว่าลูกได้จำนวนไม่เยอะครับ หรือว่าอาจจะได้เยอะแต่ว่าอยู่ด้านล่าง คลิปนี้ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหลังนี้ผมจะลองเอาพ่อปลาออกสักห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ ไว้ไม่นานนะ แล้วมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ลูกเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ครับ เห็นไหมครับนี่ ว่ายน้ำอยู่ครับ สิบสองวันด้านล่างตัวโตมากนะครับ โอ้ดูตัวด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับนี่ นะที่ดำๆอยู่ครับ ใหญ่แล้วนะครับพ่อปลาจับขึ้นมาแล้วนะครับทั้งหมดนะครับพ่อพันธุ์นะครับ ที่ว่าผมเอาขึ้นแล้ว ตัวนี้ก็เพิ่งชนะมานะครับดูครับ แก้มนี่คือ เกือบทะลุอะครับ สุดยอดไหมครับแต่ดูเกล็ดนะครับไม่เข้าเลยนะครับผมบอกให้เลย หนังดีมากครับ แต่ตัวที่ไปซ้อมด้วยนี่คือ กัดหน้าครับ ดีมากนะครับดูครับ ทะลุเลยนะครับ สุดยอดครับดูน้ำเขียวที่ผมเพาะกับน้ำฝนนะครับแบบเขียวมากเลยนะครับดูครับ ฝั่งนี้ผมใช้น้ำประปานะครับดูครับสามวันแล้วนะครับ ฝั่งนี้น้ำฝนนะครับจากในโอ่งนะ วันเดียวนะครับ ดูสีครับ เห็นไหมครับ ผมว่าน้ำฝนน่าจะได้ใช้ก่อนนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับเขียวนะครับแต่ว่าเขียวน้อยครับ ฝั่งนี้จะไล่ทันแล้วนะครับแค่วันเดียวนะครับ ผมว่าฝั่งนี้ได้ใช้ก่อนแน่เลย <laughs> ลองเอาไปใช้กันดูนะครับอันนี้อยู่ผิวน้ำเลยนะครับดูครับ ไซส์แบบใหญ่แล้วนะครับดูครับ ขนาดเท่าก้านไม้ขีดอะครับ ด้านล่างก็เยอะนะครับดู ผมให้ดูด้านล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวดูมุมนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ ไซส์เท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็เยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็หลายตัวอยู่นะครับดูครับ เนี่ยฝั่งนี้เยอะโอ้ฝั่งนี้หลายตัวครับนี่ ฝั่งนี้ก็หลายตัวอยู่นะครับดูครับ ข้างๆถังก็มีนะครับเห็นไหมครับน้ำฝนได้ใช้ก่อนจริงๆครับ เขียวเข้มเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำประปานะครับ สีจะต่างกันนะครับ น้ำฝนดีกว่านะครับถ้าทำน้ำเขียวนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับแต่ว่าถ้าบางอย่างผมทำแบบไม่ถูกขั้นตอนหรือว่าใครที่ว่าเก่งกว่าผมหรือว่าเขาที่ทำเป็นอาชีพอยู่แล้วผมมาทดลองให้ดูเฉยๆนะครับอ่าอันนี้เป็นคลิปทดลองนะครับคือผมเพาะเองไงครับลองเพาะดูแล้วก็ผมอยากจะมาแบ่งปันความรู้เฉยๆนะครับถ้าใครที่ทำเก่งอยู่แล้วก็เหมือนที่ผมบอกครับกดผ่านได้เลยแต่นี่คือสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทดลองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับอ่าผมบอกให้เลยว่าผมมาแบ่งปันความรู้ครับเพราะว่าผมทำเองไงครับผมก็เลยอยากมาถ่ายทอดความรู้ที่ผมลองทดลองดูทำไม่ว่าจะเป็นการเพาะลูกปลากัดครับเพาะที่กว้างที่แคบครับการทำไรแดงครับไรแดงซื้อมาเนี่ยไว้ได้กี่วันทำแบบไหนจึงจะอยู่ได้นานครับเหมือนในคลิปที่ว่าผมทำให้ดูนะครับแล้วก็น้ำเขียวผมว่าน้ำเขียวนี่ใช้เป็นน้ำฝนนะครับน้ำฝนจะเขียวเร็วมากนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำประปานี้จะเขียวช้านะครับเหมือนที่ผมทดลองดูนะลองเอาไปใช้กันดูนะครับขั้นตอนต่างๆอย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่ผมจะไปดักกุ้งให้ดูนะครับดักปลาซิวให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพก็ยังสามารถสั่งกันได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพที่ไหนมีตัว รับรองได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมการันตีให้เลย เดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามผลงานของปลาผมนะครับ ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ ว่าได้จำนวนตัวเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม ได้เยอะนะครับ ครอกหนึ่งเป็นร้อยอะครับ <laughs> ติดตามครับผม